พี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดป่นปลาเด้อจ้าพี่น้อง ตำบักพริกก่อนจ้า อันนี้บักพริกตำแล้วเด้อจ้าพี่น้อง มันสิมาตะป่นปลาใส่กับบักเขือเลยจ้า เอาบักเขือใส่ สิต้มบักเขือใส่กับปลาแล้วก็ หอมแดงใส่น้ำจ้าอันนี้หอมแดง ตำมะเขือก่อนจ้า ตำมะเขือแล้วๆเอาเนื้อปลาลงเลยจ้ะเนื้อปลานี่อันนี้ ใบก้างออกเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ปลาลงเลย จ้า ตำเข้ากันดีแล้วก็ เอาน้ำปลาร้าลงเลยจ้า อันนี้คือน้ำปลาร้าเลยจ้ะพี่น้อง น้ำปลาร้าต้มใส่ใบตะไคร้ใบมะกรูดใส่ข่าด้วยจ้า นี่ ป่นปลาใส่กับบักเขือจ้า ใส่หอม หอมที่เราซอยไว้เลยจ้ะพี่น้อง เอาลงเลยจ้า ซิมเบิ่ง อืมพอดีละจ้า สำหรับป่นปลาเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ผักเราก็สิมีผักชีลาวแล้วก็มะเขือ ผักกระถินแก่แล้วก็มะ บักถั่วปีด้วยจ้าพี่น้อง นี่จ้าป่นปลาป่นปลาใส่บักเขือเลยจ้า สำหรับคลิปนี้ออนก็ สิฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจออนก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเลยที่มากดติดตามให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณหลายๆจ้าสำหรับคลิปนี้ออนก็สิไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย